ลมหนาวจอยเลาะ จ๋ำเพาะหัวใจ๋ เย็นแผวตังใน บ่มีใดเกิ่ง ใค่แควดออกมา ผ้าแขวนเติ้งเยิง หื้อสมกำเปิงฮักนั้น ปี้ผิดอะสัง หยังมาบีบคั้น เหมือนว่าตึ๊ดอั้นอภัย มหันต์มากล้น จ๋นอสงไขย สะกิดดวงไทย ลู่ไหลมั่งเมี้ยง ลู่ไหลมั่งเมี้ยง